เอาสิ
เอาสิ
Titta på mobil.
เฮ้ยเฮ้ย วัน
Titta på telefon, telefon.
อ้าวจี้
Åh, lilla gumman.
จี้ จี้ อุ้ยอุ้ย
Thank you.
อุ้ย
ออดสีเฟียหลีนแอลสี พี่น้องเบิ่งแมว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 ชมสวน แมวก็มักดอกไม้เด้อแมวก็มักสวนผักเด้อค่ะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็รักธรรมชาตินะคะออดซีออดซีออดซีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนบ่ายๆทางสวีเดนนะคะเช้านี้บ่ายนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง madam Noi Sri มาถ่ายดอกไม้สวยๆให้เบิ่งค่ะก็พามาชมสวน ชมสวนผักค่ะ สวนผักเล็กๆสวนผักน้อยๆพอได้เก็บกินสบายดีสบายดีกันทุกคนเนาะค่ะ madam Noi Sri บ่ได้ลงคลิปไป3 มื้อค่ะ ค่ายากค่ะ ค่ายากธุระนำมันสิเว้าหยังให้ฟังเนาะค่ะอันยากนำธุระอันว่าสั่งของออนไลน์แล้วอันนอกเรื่องนิดนึงนะคะขออภัยค่ะชมดอกไม้ไปนำแล้วก็ฟังเรื่องเล่าอัน <coughs> อย่าลำพึงรำคาญกันเด้อพี่น้องเด้ออันข่อยนะมักสั่งของออนไลน์ค่ะพี่น้องที่นี่สั่งตลอดค่ะมันเป็นอาหารเสริมของคนมีชื่อเสียงเธอเอ่ยชื่อหน่อยๆพี่น้องก็สิฮู้ดีกันทุกคนค่ะแต่สิบ่เอ่ยชื่อเขาเจ้าส่งทุกเทื่อมานี่หลายปีแล้วค่ะเคยสั่งเขาเจ้าก็บ่มีปัญหาหยังพี่น้องบัดนี้มาต้นเดือนนี่มันมีปัญหาคือผู้อื่นเขามารับของไปเขาว่าของเขาทั้งที่เขาจ่ายเงินไปแล้วแล้วก็หมายเลขรหัสแทร็กที่บริษัทรับส่งมาสวีเดนน่ะเขาก็ให้มาเนาะค่ะแต่ว่าบริษัทแพ็คของจากบริษัทสินค้าที่เขาสั่งน่ะส่งไปปลายทางน่ะบริษัทปลายทางที่ส่งมาสวีเดนน่ะบริษัทขายอาหารเสริมน่ะผิดเต็มประตูค่ะพี่น้องก็เลยเดินเรื่องกันอยู่หลายมื้อค่ะกว่าสิได้ของคืนแล้วก็ได้เสียเงินเพิ่มอีกโอ้ยหลายตัวแห้งกับติดธุระไปงานอุ้ยดอกไม้งามแห้งพี่น้องเว้านำสลับไปนำเบิ่งดอกไม้สวยๆไปนำเนาะค่ะกับติดธุระไปงานเลี้ยงอันเพื่อนที่ทำงานค่ะเขาสิแต่งงานเขาก็เลยพาไปปาร์ตี้แล้วก็อีหยังดอกเขาเฮ็ดอีหยังประหลาดประหลาดดอกประเพณีทางสวีเดนอุ้ยดอกไม้พี่น้องมีทุกชนิดเลยค่ะแล้วก็ไปปาร์ตี้นำเขาเมื่อวานนี่ค่ะแล้วก็มาจัดเลี้ยงอยู่เฮือนอันข่อยก็เลยเฮ็ดอัน Madam Noi Sri ก็เลยเฮ็ดอาหารไทยเลี้ยงเขาค่ะ เขามักกิน ข่อยเป็นประเภทที่ว่า ขาดทุนไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้ แฟนข่อยว่า เจ้าทุกข์หมดปีแล้วหน่อย เจ้าใจบุญหลายเพิ่นว่า ย่านแต่เขาบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้เขากิน เขาจ่าย10เฮาเฮ็ดให้ร้อยๆ ต่างเฮ็ดกินเจ้าของได้บุญเนาะพี่น้องเนาะ เขามักอาหารเฮาเนาะ เบิ่งพี่น้อง ดอกไม้มางามคักเถอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง สวนดอกไม้ข่อย ข่อยถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆนะคะ มีทุกชนิดเลยพี่น้อง อาจสิบ่ถึง 50 ชนิด แต่ก็มีแบบ มีหลายนะคะ มาถ่ายให้เบิ่งดอกไม้ ออกจากดอกไม้แล้วก็มีผักนะคะ มีผักค่ะ มาหาบักสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง กำลังเหิม หกต้น เจ็ดแปดต้น ตาบอดบอด อันอีกามาคาบไปกินหมดอร่อยพี่น้องเบิ่ง นั่น มันมาตอดไปกิน พุ้น นั่นกำลังสุกอีกจ้ะ เบิ่ง ปลูกถิ่มปลูกขว้าง ก็เป็นหน่วยให้ข่อยได้พี่น้อง บาดนี้ <coughs> ข่อยสิมาเบิ่งผักที่มันงามแฮง ข่อยมักหลายพี่น้องเบิ่ง ผักเคลจ้ะ ผักเคล ผักเคล ผลงานวิจัยหมอเขาเจ้าหลายทั่วโลกเขาวิจัยออกมาว่าผักเคลคือเป็นราชินีของผักใบเขียวนะคะ นี่ค่ะ กินสดแซ่บนะคะ โอ้ย กินสดกับพวกยำ พวกหมูสะดุ้งหมู่นี่ค่ะ กับลาบน้ำตกหมู่นี่ แซ่บนะพี่น้อง กรอบ กรอบกรอบค่ะ มื้อนี้ข่อยสิตัดไปกินกับ ข่อยสิตำกุ้งใส่บักแตงค่ะ กับสิเฮ็ดหมูสะดุ้ง ถ้าเบิ่งสิได้เฮ็ดทุกอย่างบ่ ถ้าเวลาบ่พอค่ะ อันนี้เป็นผักเคลเนาะค่ะ งามแฮง กำลังงามพี่น้อง ผลผลิตที่ได้กำลังออก แต่ก็บ่เยอะนะคะ อันนั้นเป็นผักเซนลิลี่ โอ้ เป็นผักเพรสลีค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไม้นะคะนี่ ดอกไม้ 50 ชนิดค่ะ ผักชีลาวกำลังขึ้นค่ะ อันนี้ ไปต่อค่ะพี่น้อง พู้น อันผ้าคลุมขาวๆปิดอยู่พุ้น มาเบิ่งว่ามีอีหยัง อันนี้เป็นบักเขือเทศพี่น้อง บักเขือเทศนะคะ ต้นดอกไม้ค่ะ ใบแหลมๆยาวๆนี่ อันนี้เป็นมะเขือเทศ เอาไว้ข้างนอกค่ะ เพิ่นสิเป็นหน่วยให้บ่ดอกพี่น้อง จั่งถ้ารอเบิ่งกันค่ะ อันนี้เป็นแครอทค่ะ เบี้ยเล็กๆนี่ อันนี้เป็นแรดิชค่ะ แรดิชเอามาใบสีนี่เนาะบัด อันนั้นเป็นผักอหย่างละมั่งโกนค่ะเป็นผัก แล้วก็มีผัก อีหยังเนาะ ยอดถั่วลันเตาพี่น้องยอดถั่วลันเตาอ่อนๆงามๆกำลังงามค่ะ <coughs> สปินอตค่ะผักโขม นิวซีแลนด์ค่ะพี่น้องคอยปลูกสลับกันนะคะ madam Noi Sri ปลูกผักโขมนิวซีแลนด์สลับกันกับถั่วลันเตานะคะเบิ่งค่ะงามบ่งามบ่ค่ะ แต่ว่า บักอื้อสองเบี้ยบักอื้อญี่ปุ่นเพิ่นว่าน้องเพิ่นว่า มันบ่งามนะพี่น้องค่ะ